ใส่ไข่ที่สีเหลือง
อ๋อมันว่าบ่ใส่ไข่มันว่า
เป็นไรก็ใส่ไข่ก็จะ
อ๋อตัวนี้เป็นใส่หมูไปเลยแบบนี้เลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไปเลย ไม่ได้ตัดนะแม่เนาะ
เออ ไข่ก็จีนิ้ง จีล่าว่ะ
อันนี้เป็นไส้อะไรครับแม่คะ ไส้หมูนะ มีไส้หมูไส้หวานเนาะ
ไส้หวานไส้เผือกไส้ครีม
โอ้มีสี่อย่างเลยนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวจี่นะแม่ค้าสบายดีเนาะ <laughs> โอ้โหนี่นะตัวนี้เลยที่เขาเรียกว่า ปาเต้นะครับ อันนี้ก็ใส่หลายแซ่บหลายแม่นบ่ ครับหมูยอหมูยอ โอ้โหล้นนะฮะ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิปนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ เวียงจันทร์นะครับผมประเทศลาวนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดูนะครับมาแนะนำนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นขนมบั๋นกวนนะครับเป็นอาหารเวียดนามนะครับ แม่สบายดี นี่ครับ มีแป้งแล้วก็จะเป็นไส้หมูนะฮะอันนี้เป็นไส้หมูเนาะแม่เนาะอันนี้เราขายเท่าไหร่ครับแม่
15,000
15,000 กีบนะครับ ดูน่ากินมากนะครับ มีอะไรให้บ้างครับแม่ มีหมูยอนะครับทุกคน แล้วก็จะมีมะนาวนะฮะ
แตงไปกินมาละ
นี่ครับถ้าบ้านเราก็เรียกว่าข้าวเกรียบปากหม้อเนาะคนไทยเรียกว่าข้าวเกรียบปากหม้อแม่นว่าแม่ เรียกเหมือนกันนะ อันนี้เป็นอาหารลาวหรือว่าเป็นอาหารเวียดนามครับตัวนี้
มันเป็นไง
เป็นอาหารเวียดนามนะแต่ว่าก็คนลาวนิยมกินเนาะ โอ้ นี่ฮะดูครับ ดูแผ่นใหญ่มากนะครับพี่น้องครับ
ก่อนน่ะ เออ แต่ว่ามันเชียงว่ะ ไปแล้วว่าเพลง อ่ะคนหลายบ่ เออเมื่อไหร่ส่งสกันอ่ะเมื่อไหร่ส่งอ่ะ เสาร์
นี่อ๋อนี่คือแบบลูกค้านั่งทานแบบที่ร้านเนาะ
อันนี้ อันนี้แม่อีหมวยมืออื่น เพราะว่าเสียงตื้นก็จะบ่มีเวลา วันเสาร์ก็เจ้าค้าไหว
อ๋อมี
ศาสตร์จีน
กระเทียมเจียวด้วยนะฮะนี่เป็นกระเทียมเจียวหรือว่าหอมเจียวครับตัวนี้
หอมเจียว
เป็นหอมเจียวนะครับ อ๋ออันนี้เป็นน้ำจิ้มนะแม่เนาะ
นั่นแหละ
เป็นน้ำจิ้มหวานนะครับน้ำจิ้มถั่วนะ
ครับเห็น
อ๋อนี่คือลูกค้าตักเองได้เลยแม่นบอกครับ อ๋อแบบนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มถั่วนะ
ใส่เพชรน้อยหนึ่ง
นี่เป็นน้ำเชื่อมนะ
อันนี้หน่อยก็พอเพราะว่าเราคน เขาไม่กินหรอก
นี่ก็จะมีเป็นพริกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพริกอะไรครับเป็นพริกส้มมันบ่ พริกเผ็ดบ่ นี่ฮะ ถ้าลูกค้านะครับผม ซื้อ เอาไปกินเลยนะฮะเอาไปราดเลยก็จะมีน้ำจิ้มให้แบบนี้นะครับ
ปลาบ่ อยู่สถานเรา อันร้านเคยมาซื้อนำว่าเป็นห่อใหญ่ๆสี่เหลี่ยม บ่ใส่ไข่บ่ใส่ไข่แล้วบ่
ไม่ให้ทำเอาอ่ะ
เออ เฮ็ดให้มันแดงแล้วให้ข่อยกล่องหนึงนำแล้วข่อยเอากล่องธรรมดานี่แหละ
เขาใส่ไข่อ่ะ
บ่อันนั้นก็บ่ใส่ไข่
ผมมีแบบใส่ไข่ด้วยนะครับถ้าไม่ใส่ไข่เท่าไหร่นะแม่
แปด
ถ้าไม่
ใส่ไข่18
ใส่ไข่18ไม่ใส่ไข่10 15นะฮะ ดูนะครับแต่ละแผ่นก็ไวนะดูนะผมให้ดูนะครับ <laughs> โอ้โห ดูหม้อใหญ่มากเลยนะ
ธรรมดาใช่ปะเออใช่ธรรมดากันนะพิเศษ
เขาใส่ไข่
กองหนึ่งกองใหญ่กองหนึ่งกองน้อยเหรอ เออคือว่ามันสั่งก็ได้แล้วลูกก็เข้าใจอยู่
กองหนึ่งกองใหญ่กองหนึ่งกองน้อย
แล้วบอกครับสี่เหลี่ยม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอา ทายโยกับอัน
พับสี่เหลี่ยมบ่ใส่ไข่
แม่น
คนฝากมาซื้อแม่นบ่ครับ
เป็นเท่าไหร่ละตัวเรา
ธรรมดา15
เอาเงิน3,000
เดี๋ยวจะละลาย
ทำไงยังไงล่ะ เนี่ยมันก็แผ่นอันนี้แล้วก็เอาสิ้นใส่พับสี่เหลี่ยมซื่อๆ
แม่
กันเลย
บ่เข้าใจว่ามันจะคือให้จากไข่พับสี่เหลี่ยม
เขาใส่ไข่ที่สี่เหลี่ยม
อ๋อมันว่าบ่ใส่ไข่มันว่า ไม่ให้ลูกมันกิน
ไส้เขาจะมีไส้เดียวนะครับเป็นไส้หมูนะฮะ
ไส้มันจะกินยากเลย
ก็ตักน้ำจิ้มไป
เป็นอาหารเวียดนามนะที่คนลาวนิยมนะครับ
แม่
ร้านนี้เป็นร้านใหญ่เลยนะครับไม่มีชื่อร้านนะครับทุกคน แต่ว่าขายดีมากนะฮะตอนเช้าๆนะครับ ขายตั้งแต่ตี 4ถึง 10 โมง 11 โมงเลยนะครับแล้วแต่ของจะหมดก่อนหมดช้านะครับ
20,000ไปเลย
ใส่ไหลมาใส่ไข่กับ
อ๋อตัวนี้เป็นใส่หมูไปเลยแบบนี้เลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไปเลย ไม่ได้ตัดนะแม่เนาะ นี่ใส่กล่องขายได้เลยนะครับ
ของ ที่มาแต่แถวใส่
นี่ครับ ปุ๊บนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอาลงเรื่อยๆนะครับทุกคนนะขายดีมากครับ
ก็ได้กองเดียวมาได้ใส่เอา ใส่เอาเลย ของน้อยดีนะ
ผู้ใดก็บ่อยากไป
ไปใส่
เดี๋ยว50 15 15เป็นกระเป๋า75
นี่ครับ เห็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพอมาดูนะตอนที่ใส่ไส้นะครับ เป็นไส้หมูนะครับทุกคนนะครับ ผมให้ดูนะลูกค้านี่คือเยอะมากนะเข้าตลอดนะครับร้านนี้นะ ถือว่าเป็นร้านดังที่นี่เลยนะครับ
เอาแบบได้ฮอละโลแล้วสั่ง เอา
เออ100,000แมน
ฮอละโลกับฮอใหญ่เขาก็สั่งเอา
เออ ขายก็จีนิ้ง จีล่าว่ะ ขายเลย
เจมีถุงแล้วค่ะ ใส่ในก้อน
ร้านนี้เขาจะมีของขายหลายอย่างนะครับทุกคนมี ซาลาเปาด้วยนะมีซาลาเปาไส้หมูแล้วก็ไส้หวานนะครับมีลูกค้ามาทีในออเดอร์ทีละ10 20 ลูกเลยนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวด้วยนะแล้วก็จะเป็นหมูปิ้งนะครับตรงนี้เลยนะฮะ มีหมูยอนะข้าวต้มนะครับ โอ้โห
มาหากล่องผมว่า
สุดยอดมากครับร้านนี้นะมีทุกอย่างนะฮะ อันนี้เป็นไส้อะไรครับแม่ค้า
ไส้หมู
ไส้หมูนะ มีไส้หมูไส้หวานเนาะ
ไส้หวานไส้เผือกไส้ครีม
โอ้มี4อย่างเลยนะครับ
ตัวนั้น ตัวนี้
เลือกอะไรเลือก
แม่ค้านี่โอ้โหขายหลายอย่างนะ แม่ค้าไม่ทันแล้วนะขายหลายอย่าง ไม่รู้จะไปทางไหนดี นี่ฮะ ลูกค้านะครับผมหยิบได้เลยเนาะ โอ้โห
ได้
หมูปิ้งนะครับ
เอาเลยเอา
แถมน้ำพริกนะ
สาวได้ค่ะเสร็จเต่า ได้
นี่อันนี้เป็นเจียวอะไรครับตัวนี้
อ๋อแจ่วมักเล่น
เจียวมักเล่น
อ๋อ แจ่วมะเขือเทศบ่
เจียวมะเขือเทศมักเล่นนี่คือมะเขือเทศเนาะ นี่ดูนะครับ ความคึกคักนะครับของคนเวียงจันทร์นะที่เห็นรถวิ่งเยอะๆอยู่บนท้องถนนเขาก็จะออกไปทำงานนะแล้วก็ไปส่งลูกเรียนหนังสือนะครับ ก็เป็นเวลาทำงานแล้วนะตอนนี้เวลา 8 โมงนะ นี่เดี๋ยวคนนี้รู้สึกว่าเป็น เขาก็ขายข้าวจี่นะโอ้ แต่ละคนนี่คือทำหลายหน้าที่ <laughs> ขายทุกอย่างเนาะช่วยกันเนาะ
แม่
อันนี้คือเป็นร้านเดียวกันหมดเลยแม่นบ่
ร้านเดียวกันซอยกันเทซอยกัน
โอ้ร้านเดียวกัน ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำเนาะ
อะไร
โอ้ เนี่ยทำงานเป็นทีมเป็นระบบนะครับ บางทีระบบตอนเช้าอาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะลูกค้าจะเยอะนะครับ
เอาหาบ้านเรานี่ปีนึง
เอาแจ้ว่าแผงขาเงินทอน
ให้ดูข้าวเหนียวนะครับนึ่งขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะ เอาหมดแล้ว โอ้มีนึ่งอีกไหม มี
เอาเท่าไหร่ครับ สองไม้ สองไม้ข้าวเหนียว เดี๋ยวพรมาให้ เอายาบ้าแถมให้ จ่ายนี่ก็ได้
หยิบได้เลยนะครับชอบแบบไหนหยิบแบบนั้นนะฮะ นี่เอามาอุ่นไฟเองก็ได้นะครับแม่ค้าเขาไม่ได้ว่านะ
5,000
นี่ก็ใจแล้วรู้เขาหามัน
เอาวัดเดียว
มีหมูปิ้งมีข้าวเหนียวต้องมีแจ่วเนาะมันถึงจะเข้ากัน ถึงจะอร่อย โอ้โหนะฮะ
สุกแล้วว่าปิ้งหมูนี่น่ะ นี่ละ10,000
ซาลาเปานะครับก็ละ10,000นะฮะ
เอา
เอาแจ้บ้างแถมให้
วันนี้ต้องได้ปิ้งมากเป็นบ่อน
นี่นะครับ
ก็ได้เป็นเย็นแล้ว เอาจากไม่เฮา
อันนี้ปิ้งหมดแล้ววันนี้ อันนี้สุกแล้วอ่ะ
นี่ตรงนี้นะด้านนี้นะฮะลูกค้านี่คือต้องมา ยืนย่างเองเลยนะครับ เพราะว่าแม่ค้า ย่างไม่ทันนะ แม่ค้าทำหลายอย่างเหลือเกินนะครับ ร้านนี้ที่ผมมาถ่ายนะเขาจะขายกันอยู่3 คนนะครับ ก็คือวิ่งช่วยกันเลยนะครับ3 คนนะ คุณแม่ก็จะขายอยู่ ด้านในนะก็2 คนนี้เขาก็จะช่วยกันอยู่ด้านนอกนะก็จะเป็น ข้าวจี่ปาเต้แล้วก็ หมูย่างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะเป็นข้าวจี่นะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวจี่นะแม่ค้าสบายดีเนาะ <laughs> โอ้โหนี่นะตัวนี้เลยที่เขาเรียกว่า
ปาเต้
ปาเต้นะครับ อันนี้ก็ใส่หลายแซ่บหลายแม่นบ่ ที่นี่เขาจะเป็นมะละกอแล้วก็เป็นแครอทที่ไม่ได้ดองนะจะเป็นสดนะครับ
แม่
อันนี้คนลาวเขาเรียกว่าเป็นน้ำอะไรนะ
เผ็ด
น้ำเผ็ดนะ นี่ก็จะ
มักเผ็ด
มักเผ็ดมักไม่เผ็ดก็ใส่น้อยใส่มากก็บอกได้เนาะ
แม่ แม่ เรามักเผ็ดๆต้องใส่หลาย
โอ้ถ้าใครกินเผ็ดได้ก็ใส่ไปเยอะโอ้โหดูครับหมูยอหมูยอ โอ้โหล้นนะฮะ <laughs> อ๋อลูกค้าสั่ง2ก้อน นี่กินคนเดียวนี่คืออิ่มเลยนะครับทุกคนนะถ้าเป็นคนไทย ก็กินได้2คน
ตอนเช้ากินได้หน่อยอ่ะ
ตอนเช้าจะกินได้น้อยแต่ที่นี่ตอนเช้าเขากินเยอะใช่ไหม
นี่เป็นน้ำบางคน
โอ้ เป็นน้ำบางคนเนาะ ไปครับบริการส่ง นี่ครับ คือลูกค้ามาจอดสั่งซื้อกันแบบนี้เลยนะครับที่นี่นะฮะหรือว่าจะจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับตะโกนมาเขาก็สั่งได้นะเขาจะรู้กันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมประมาณนี้นะครับผมที่ เวียงจันทร์นะครับสปป.ลาวนะเดี๋ยวผมพาให้ดูนิดนึงนะเขาจะเป็นข้าวต้มนะครับ นี่ ข้าวต้มห่อใหญ่เลยนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะห่อเล็กๆนะแต่ว่าที่นี่นี่คือโอ้โห อลังการงานสร้างมากนะทุกคนนะครับดูครับ เป็นข้าวต้มนะฮะ
ข้าวต้มมีแต่ข้าวต้มหมู ต้มใส่หมูหมดใส่ถั่วใส่หมู
อ๋อ มีเป็นข้าวต้มหมูเนาะ
แม่นข้าวต้ม ใส่หวานใส่หยังบ่มีเพราะว่ามีแต่มื้อวันศีล
มีวันศีลจึงจะมีเนาะ
แต่มีหน้านวลขนมแนบ
อ๋อโอเคครับผมนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับผมประมาณนี้นะฮะ นี่ ตอนเช้าๆนะครับผม ถนนหนทางนะครับที่ เวียงจันทร์นะครับสปป.ลาวนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบนะฮะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ